มาถึงแล้วท่านผู้ชม โอ้โห ความฝันเป็นจริงแล้วนะครับผมเดี๋ยวผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องไม่มีสาระนะ วันนี้เราก็พามาเที่ยวนะครับผมเที่ยวจะเป็นโทคิวะจินจ่านะครับผมมาดูกันนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะ ไปดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม
ปิดป้ายกูก็รู้ว่าปิดอะ เออโอเคน่าจะแพงโคตรแล้วกูดูตรงละ มันที่อะไรเนี่ย
ตอนนี้นะครับก็ถึงเรียบร้อยแล้วก็โทคิวะศาลเจ้านะครับ โทคิวะจินจ่านะครับ นี่เลยนะครับเสาอย่างใหญ่ครับผมท่านผู้ชม มาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะ มาดู อะไรต่างๆ ข้างในนะว่ามีอะไรนะเกี่ยวกับศาลเจ้านะครับผมก็ไม่ส่วนใหญ่ผมก็ลงแต่คลิปเที่ยวเนาะก็วันนี้ก็มาแบบแนวศาลเจ้าอะไรนี้กันบ้างนะมาอะไรไปดูกันเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรไปกัน
มันใหญ่จัง อ๋อมันอยู่ข้างบนต้องขึ้นข้างบนนี้
นี่นะครับผม
อ๋อนี่มันบันไดขึ้นข้างหน้ามั้ง นี่ไงมันถึงข้างบนแล้วไง ไปทางข้างล่างมาแล้วไปดูมาแล้ว
จริงๆทางนี้เป็นทางเข้านะครับคุณผู้ชม
เนี่ยทาง
ดูดิศาลยังใหญ่อะปะ ขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเจอประมาณนี้เลยเป็น
เจอทัวร์จีน เดี๋ยวเดินเขาตักเข้าไป นี่ไงของมันเนี่ย
ฮะ
นี่ไง
เออนั่นแหละที่ฉันอยากได้
นี่ไงขโมยพอ
ฉันเขียนตรงโออะไรอ่ะ แต่ตรงนี้เหมือนจะ500 เยนนะถ้าจะไม่ผิด
โอ้ยเหี้ย เออมึงถ่ายรูปไปเยอะเลยกวนรูปมึงดีกว่าถ่ายรูปไปเยอะเลยน้อง ตรงนี้โคตรสวยยินตรงนี้โคตรสวย
อือหือ
ศาลเจ้าโทคิวะนะครับมีประวัติค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ ซึ่งก่อตั้งโดยคนที่ชื่อว่าโยชิโกะและเรโกะนะครับ ก่อตั้งในสมัยเมจิตอนต้น ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากศาลเจ้าที่สร้างขึ้นภายในไคระคุเอ็นในปี 2416 นะครับผม ศาลเจ้าแห่งนี้ได้รับขนานนามว่าศาลเจ้าโทคิวะตามคำสั่งของจักรพรรดิ และในปีถัดมาในปี 2417 นะครับศาลเจ้านี้ก็ได้ถูกสร้างขึ้นในตั้งอยู่ที่ปัจจุบัน
หืม ก็ได้นะ
ต่างชาติคนจีนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกับการมาศาลเจ้าครั้งนี้ กินก็แอครูปไปที
ในมือเลยนายบ้ามาดาเคเดซา นี่คือไปไหนวะ
ป่ามั้งไม่รู้อะ
ใช่มันต้องเป็น เออใช่มันแค่เป็นนี้อะไรเฉย
อ๋อ นี่ก็จะเป็นทางออกแล้วนะครับก็ศาลเจ้าโทคิวะก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนตรงนี้ที่คนต่อกันเยอะๆนะครับก็จะเป็นไคระคุเอ็นนะซึ่งเราจะเข้ากันต่อเนื่องเลยนะเพราะว่ามันอยู่ติดกันเลย นี่ก็คือตั๋วการเข้านะครับแต่ก็ได้ไม่เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันกูได้สิมัน ทำให้มัน
ทัวร์จีนเยอะมากนะผมก็เลยทำการเลี้ยวซ้ายเดินมาทางนี้ดีกว่า
สมแล้วที่เป็นทัวร์จีน
ต้นไม้ไม่สีไม่ออกเลยอ่ะ
ก็มันเป็นไม่ใช่หน้ามันนะถ้าหน้าซากุระจะสวยโคตรเลยตรงนี้เขาบอก
อันนี้คือซากุระหมดเลยเหรอ
เออ ฮะ
นั่นน่ะ
อ๋อไอเด็กขี้อ่ะอ๋อไม่ใช่ เนี่ยตรงนี้โคตรสวยดิ
โอ้
โคตรสวย สวยจ้า
ส่วนไคระคุเอ็นนะครับผมเป็นส่วนหนึ่งใน3ส่วนที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นร่วมกับสวนเคนโรคุเอ็นในคานาซาวะและโคราคุเอ็นในโอคายามะสร้างขึ้นในปี 1842 นะครับผมโดยนาริยากิโทคุกาวะผู้ปกครองลำดับที่ 9 ของแคว้นมิโตะนาริยากิได้แกะสลักภูเขาชิจิเมนซึ่งหันหน้าไปทางทะเลสาบเซนบะและสร้างไคระคุเอ็นขึ้นมาโดยหวังว่าจะทำให้ที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจกับคนดินแดนของเขานะครับผมก็จะประมาณนี้เลย ก็ตามที่เขียนเอาไว้เลยนะครับก็ส่วนนี้ หันไปทางทะเลสาบจริงๆด้วย ให้แวะกินน้ำนี่ <laughs> โอ้ เราต้องมา กุมภาใช่ป่ะถึงจะเจอแบบเนี้ย
เออ ถ้าได้ต่อเห็นถ้าได้ต่อ จะเป็นอย่างนี้เราจะสวยโคตรแหละ
โอ้ อยากดูจัง
กูก็อยากดู โอ้ดูดิโคตรสวยเลย
มีรถไฟด้วย
ก็ของกลาง
ให้เขามาแคมปิ้งกัน เออรู้งี้ว่าเอาผ้ามาแคมปิ้งแม่งเลย
ถ้ามาแคมปิ้งได้ แต่บ้านกินอาหารไหม
ฮะ
แต่บ้านกินอาหารข้างในไหม
อ๋อ เอาอะไร special special ฮะ <laughs> โอเคเลย special สุด
ไม่รู้เข้าได้ไหมนะแต่ตรงนู้นมีป่าไผ่มันน่าจะชอบมั้ง
ๆโอเคได้เลย
ข้างในโคตรสวยตรงนู้นอ่ะ เขาบอกมันจะเห็นตรงนู้นอ่ะ ใช่มั้งแต่ต้องดูเข้าได้เลย ไม่รู้จะมีค่าเข้าเพิ่มไหม อ๋อเป็นบ้านฟิลแบบญี่ปุ่นอ่ะเหมือนเกียวโดคังอยู่
ถ้าเรามาถูกนี้บอกเลยซากุระเบ่งสะพรั่งอ่ะผมพูดเลย มันจะสวยโคตรอ่ะ คุณจะได้รูปโปรไฟล์ลง story ลงโปรไฟล์อะไรของคุณที่เป็น ผู้ติดตามคุณอย่างเยอะเลยผมพูดเลย
ก็มีคนมาแต่งงานมีคนมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งอ่ะ
อุ้ย
เมื่อวาน เดี๋ยวเราไปเลย
ไปทางไหน เรากำลังจะไปป่าไผ่กันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มันจะเป็นทางเข้านะ
ถึงแล้ว
โอ้ท่านผู้ชม ป่าไผ่ท่านผู้ชม โอ้โห
ก็
เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาถึงไปที่เรียบร้อยนะ คือแบบ ป่าไผ่อย่างเงี้ย ผมเห็นแต่แบบใน TikTok เห็นแต่ YouTube เขาไปเที่ยวกันน่ะ แต่ผมอ่ะคือแบบมาถึงแล้วท่านผู้ชม โอ้โห ความฝันเป็นจริงแล้วนะครับผม ตั้งแต่แบบดูใน YouTube ดูเขาไปเที่ยวอะไรอย่างงี้เลยนะครับผม ข้างในนะ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะไม่มีป่าไผ่แล้ว แต่ก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ มีเฉยเลยนะครับท่านผู้ชม ดูดิสวยมากเลย เขาปักอะไรก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชม ข้างในสีแดงๆกับสีเขียวๆซุ่มน่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมันเป็นดอกไม้มันไม่ใช่ปัก เฮ้ยดอกไม้ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เขาปักเขาปัก
ปักปักปัก
โอเค นี่แหละธรรมชาติญี่ปุ่นอย่างแท้จริงนะ
ยอดเยี่ยม
ผมบอกเลยนะว่าใครมาญี่ปุ่นอย่าพลาดศาลเจ้านะ ก็เหมือนที่แบบว่าคนจีนมาไทย คนญี่ปุ่นมาไทยที่อย่าลืมเข้าวัดนะ อะไรประมาณนี้นะครับผมแนะนำเลยนะผมบอกเลยว่าฮิวใจแล้วก็แบบมันเป็นอะไรใหม่ๆมากเลยครับคุณผู้ชมผมพูดเลย
ร้านอาหารไทยเหมือนทางนี้จะไปได้ไหม เฮ้ยดีว่ะไปลงตรงนู้นเลยว่ะ ดูดิถ้าตรงนี้มันมีกล้องจะได้แบบสวยจัดเลยดู
รู้อยู่ ได้อยู่ ระดับหนึ่งเลยอะ
พวกเราชอบแม่งหมาไม่เด็ก
เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับ สถานที่ท่องเที่ยวก็จะเป็น โทคิวะจินจานะครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างถ้าชอบนะครับผม
แล้วก็ใครและคุยนะ
แล้วก็ไข่รักเอ็นด้วยนะครับผมก็เป็นสองทีนะชอบก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์นะสามารถมาตามได้เดี๋ยวผมจะทิ้งปักหมุดให้นะครับผมว่ามายังไงทำยังไงถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็ทักเข้ามาในเพจได้นะครับหรือว่าทักเข้ามาในเฟซส่วนตัวผมได้นะครับก็คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย วันนี้นะครับผมก็หลังจากที่ไปเที่ยวเสร็จแล้วนี่ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะครับผมไปเที่ยวเสร็จปุ๊บก็มาลองอาหารอินเดียนะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมราคา 1,300 เยนนะครับก็ราคาค่อนข้างพอไปยาวๆนั้นยาวลองกินดู
โด อร่อยนะคุณผู้ชม
<laughs>